ตายอ่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเล่นแมพ evade
อีเวนอีวานนี่แหละอ่านผิดยังไงขออภัยด้วย
อ่านผิดขออภัยด้วยนะคะ เดี๋ยวขึ้นชื่อแมปไปให้เลย แปะเลย คนตัดต่อเหนื่อยเลยนะ
เหนื่อย
โอเค
ตัดต่อวันนี้เลยดีกว่า
เฮ้ยตัดต่อวันนี้เลยเหรอ
เออ
ยังจะตัดต่อวันนี้เลย
เออ
เดี๋ยวเขาก็ทำหน้าปกวันนี้ก็ได้
แค่ตัดต่อดูนูบหน่อยก็อย่าแปลกใจนะมันใช้โปรแกรมติดเครื่องมา
โอเค ไป
มันใช้ง่าย
เล่นกันเลย เราจะไปหนีมีมกันนะคะ
รู้ว่าหนีเน็กบอทก็ได้เรียกว่าหนีเน็กบอทเดียว
เน็กบอทอือฮึ
แต่โหมดนี้มันห้ามกระโดดสวยแล้ว
เฮ้ยห้ามกระโดดด้วยโมดห้ามกระโดด
วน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 นักจุก
เฮ้ยเดี๋ยวทำไมกางเกงเขายังเป็นแบบนี้เหมือนเดิมอะ
ไหนอะ
ชุดมันยังไม่เปลี่ยนอะชุดมันไม่เปลี่ยน
บัก
ไม่รู้อ่ะ
ไหนอ่ะ
มันยังเป็นไอหมาป่านั่นอยู่เลย
เอ็งมองผิดเปล่า
ไม่
มุมมอง เอ้า เป็นอะไรอ่ะ น่าจะต้องออกเกมเข้าใหม่
เดี๋ยวแป๊บนึงนะทุกคนเดี๋ยวเราไม่น่า
แบบปิด Roblox แล้วไอ้นี่อ่ะ ไม่เป็นไรอะ
ออกเกมเข้าใหม่ก็ได้เดี๋ยวเราไม่น่าสต็อปคลิปไปก่อนก็ได้
เอ้ยเอ็ง
เขาออกเข้าเกมใหม่ละเข้ามาแล้วเขาเขาเปิดคลิปแล้วนะ
ไม่ไม่ต้องเปิดคลิปใหม่นะ
ไม่ได้เปิดคลิปใหม่ ที
จะเล่นนานก็ได้นะ
่
เล่นเล่นนานก็ได้
อุ้ยเขาให้เลือกแมปใหม่แล้วอ่ะ
อยาก เออเอ็งเลือกแมปนี้เลย
เขาจะเลือกยาก
เอ็งเลือกโหมด normal ไอ้แมปวงกลมเนี่ย
ฮะก็ได้ก็ได้
แบบนี้
เขาปรับเป็นภาษาไทย
เอ็งดูนี่ดิ
<laughs> อันนี้คือหน้าอวตารของเราเองนะทุกคน
เอ็งเอ็งดูเขาดิเขาทำท่าอย่างเงี้ย
เตอร์เตอร์เอ็งวงหน้าอวตารเขาไปเลยนะตอนตัดต่อ
เอ็งเอ็งแคปภาพมาให้เขาด้วยแบบถ่ายหน้าอวตารใกล้ๆอ่ะ
เจเด
เอ็งจะเล่นแบบมุมมองบุคคลที่หนึ่งก็ได้นะเพราะว่าอวตารมันไม่เปลี่ยน อุ้ยเล่นแบบนี้แล้วแหลกเลย
เอ็งเปลี่ยนเป็นมุมมองบุคคลที่สามยังไงอยู่
มันจะมีคำว่ามุมมองอยู่อะ
โอเค เย้ เย้ เหมือนหน้าจอมันล็อกอะ นี่อวตารใหม่นั่นไงมันล็อกนี่เลย
ไฮรันไฮทีมอัพดูอีเวอร์เทควีสวาย
กลายเป็นแบบนี้แหละ นี่คืออะไรอะ หนี
ก็คือ ให้วิ่ง แอบซ่อน
เฮ้ยมันมาแล้
ทำยังไงก็ได้ให้พวกเรารอดชีวิต
ว มันมาแล้ว
เฮ้ยขึ้นบนขึ้นบนเฮ้ย
อะไร
Five Nights at Freddy's
อ๋อ มันอยู่ด้านล่าง
มามามา อุ้ย
เขาสไลด์บันไดเป็นสไลเดอร์เลยอะ ทุกคนต้องเคยสไลด์บันไดที่โรงเรียน
เขาเคยนะแค่แค่สไลด์เท้า แค่สไลด์หนอนโดยเท้า
คือเขาเขาไม่ได้อยากสไลด์อ่ะ
เขาโดนอะไรอ่ะ
เขาไม่ได้อยากสไลด์บันไดอ่ะ แต่มันลื่นตกบันไดโคตรชันอ่ะ
ไม่ อันนี้เขาสะดุดหน้าทิ่มเลย
<laughs> มีคนล้มหน้าทิ่มด้วยทุกคน
เอ็งหนักกว่าเขานะเอ็งล้มหัวโขกเลยอ่ะหัวโขกบันได
ไม่เป็นไร
เอ้ยสวัสดีไอ้เจ๊หน้าบาน
อะไร
ไอ้เจ๊หน้าบาน
เอ็งเป็น คนแต่ง เดี๋ยว ชุดมันก็ไม่เปลี่ยนอยู่ดีอะเตอร์
ไม่ค่ะไอ้ด้านบนนั่นเปลี่ยนนะก็กับหน้าเองอ่ะเปลี่ยนไปว่าไอ้นั่น แปลว่าชุด สาม ดี มันไม่รองรับ
แมปนี้ไม่รองรับ
อืม
โอเค ตายแล้ว หายใจไม่ออก
เหมือนกูแต่เด็กเลยเนี่ยปีนบันไดแบบนี้ทุกที
แต่
เอ้ยเอาอ้ว
เป็นเป็นได้แบบตอกแตกตอกแตกตอกแตก
สไลด์
หัวเขาสั่นด้วยแหละ ตายแบบสงบศพสีชมพู
ตาย
ถ้าน้องมินาไอหรืออะไรอ่ะ
ไอ้นี่ป่วย
ขออภัยด้วยนะคะ ป่วย เต้นตลอดเวลาเลย อันนี้คืออะไรวะ อีฟาด เตอร์เตอร์เตอร์มันขึ้นว่าอีฟาดอะ
<laughs> อันนั้นโรบอกแปลมั่ว ตัววีอะหวาด
อีวา
อีวานอีวาดอีโวนอาโวน
อีวาน อีเวน ไม่รู้มันอ่านยังไงเนี่ย อีฟาด
มันแปลมั่ว
เลวอ่ะเล่น
อีฟา
ไฟในเอฟดี
ฟานาเอฟ
ไอหัวกะโหลกนี่ฟันขาวเลยอะ
เอ้ยโอ้ไอ้นี่แล้วเลยเกม
ยีฟันตลอดเวลา
สรุปหน้าขยับได้รองรับในแมปนี้นะ
อืม แต่ว่ามันไม่
แต่กดอีโมดไม่ได้
มันไม่รองรับชุด สาม ดี ด้วย แต่มันไม่รองรับชุด สาม ดี
เดี๋ยว
อื
เดี๋ยวจังหวะแถวๆนี้อาจจะมี
ม
การโผล่
ไอ้เตอร์ อันนี้เขาเรียกว่าอะไรอะเนี่ย อันเนี้ย
บาเลีย
บาเลีย เฮ้ยทำไมเขารู้สึกว่าเขาตัวเตี้ยจังเลย
ก็เองตัดปรับให้ตัวเองตัวเตี้ย
แต่ในชีวิตจริงฉันสูงกว่าเองนะ
เนี่ย มันสูงกว่ามึงเยอะ
ไม่แต่ในชีวิตจริงเขาสูงกว่าเอง นี่ <laughs> เสียงไม่ได้
สูงกว่ากูก็จริง
<laughs> ทำไม ว้า
มีอะไรแปลกๆ
นี่เขาเห็นแมวอ้วกด้วย ไอแมวลุงนั่น
เอ็ง เอ็งเอ็งบอกว่าในชีวิตจริงเอ็ง
เฮ้ยมันเข้ามา
สูงกว่าเขาก็จริงนะแต่ในชีวิตจริงเอ็งโง่ภาษาอังกฤษกว่าเขาอะ
เอะ เข้ามาอ่ะแต่เขาเก่งขนาดมากกว่าเองอ่ะ
แน่ใจ
แน่ใจ
ทดปกติยังทดไม่เป็นอ่ะ
เขาลืม
ลืมหรือทำไม่เป็นอ่ะ
ทำไม
มึงทำไม่เป็นนะ
แต่เขาสอนเองเขานะโอเคเลิกทะเลาะกันเรื่องเรียนดิ
แต่กูสอนไป
เลิกทะเลาะกันเรื่องเรียนดีกว่ามาอัดคลิปต่อ ไม่เกี่ยวแล้วเนี่ย
ปิดคลิปแล้วก็
ให้ช่วยเชที
ไอเจ๊หน้าบานเอาหน้ามุดหิน แล้วเองจะปิดให้คนยกทำไมเหรอหน้า
เขาไม่ได้ปิด
แน่ใจแล้วทำไมกูยกไม่ได้
เอ้ามีคนชุบเท่าไหร่หรอ เฮ้ย แต่
อ้าวเรียบร้อย เอ็งไม่รู้จักสเต็ปหนีบอดขั้นเทพแล้ว
เฮ้ยเหรอ มันมีมันมี
ไหน
ถ้า
hitbox ใหญ่เกิน
<laughs>
hitbox ใหญ่เกิน
มีบอทมาซ้ำศพเองด้วย
อะไร เมื่อกี้มันแค่เดินผ่านโว้ย
ไม่มันคือซ้ำศพ
ไอ้นี่เล่น Free Fire เยอะเกินไป
ไม่ได้เล่นเลยไม่เคยเล่นเลยด้วยซ้ำเนี่ยตอนนี้ไม่เคยเล่นละ เฮ้ยเดี๋ยว
พวก Free Fire นะอย่าบอกว่ากูเหยียด
เขาไม่มี skill ยุกเอ้ยเขาไม่มี skill จุกแต่เขาเหือเขามี skill การแอบ เนียนกริบ เฮ้ยมันไปแล้ว ไอแมวลุง
ไอ้โอ้ เด
ตายแล้ว เอ็งตายแล้วเหรอ
เออ
ทุกคนอาจจะได้ยินเสียงเพื่อนน้องมีนาไม่ชัดนะ เพื่อนเขาไม่ชัดเอออาจจะได้ยินเสียงเพื่อนเขาไม่ชัด
รู้อะไรไหม
เฮ้ยจุกได้เว้ย กูไปแล้ว
กูตายมาช่วยผู้สาว
เยี่ย กูก็ตาย ตายเพราะสะดุดล้มอะมึงอะแหละ ตายเพราะสะดุดมึงอะ ถ้ามีการพูดคำหยาบหรือพูดกูมึงไม่ต้องสนใจนะคะ ปกติค่ะ บาบ้านะ บาบ้านะ
มันนะหน้าน่ะ แล้วใครมัน add friend กูเนี่ยกูเป็นคนดังนะรู้ไหมกูมีคนดูใน TikTok ที่โดนแบนไปแล้วตั้งห้าร้อยคน
ไม่เชื่อห้าร้อยคนอะไร
แน่ใจนะ
เขาเยอะกว่าเองอ่ะ
ก็เองมันมีคนติดตามทิ้งเอาไว้นี่หว่า
ทำไม แค่เองไปติดตามคนอื่น คนอื่นก็ติดตามกลับและง่ายๆ
ใครวะ หาซักเองไม่เป็น
แล้วก็อยู่ดีๆเขาก็มาติดตามเขา เขาก็แค่กดติดตามเขาอะ
เขาให้คนอื่นติดตามแล้วเขาติดตามกลับมาทำไม
โอ้ อย่าเลิกคุยเรื่อง TikTok ดีกว่า มันไม่เกี่ยวกับเกมเลยสักอย่างงั้น
รหัส TikTok โดนแบนไปแล้วสามรหัสรวด
เองทำ
ติ๊ก แฮชแท็ก TikTok โคตรโง่
โอ้โห อืม
Imposter
อะไรอะ
อะไรคือโหมด Imposter วะ
รอบพิเศษ กูเปิดเกิดมาไม่เคยมีชีวิตรอดนานก็ก็
อะไรคือโหมด Imposter วะ
เตอร์เขาเกิดมานะ ไม่เคย มีชีวิตนานมากกว่าสองวิ เกิดมาปุ๊บโดนปั๊บ
อุ๊ยชิ
เจ๊มีคนช่วยกันแล้ว
เจ๊ทำร้านอาหารสุดป่วนแทนเจ๊ตัวจริงไปก่อนไหม
เงียบเลย
ทำไม
ตัดไอ้คำพูดนั้นออกไป คนตัดต่อ
กูก็ตัดแดะ
ทำไมตัดออกไป
จะตัดออกทำไมอ่ะ
ตัดออกไป
มันตัดเสียงบ่ได้
ก็ตัดช่องนั้นไปเลยอ่ะ คือตอนนั้นเขาไม่ได้พูดอะไรอ่ะ ช่างมัน ฮะฉันฉันฉันชุบออกมาแล้ว
ไม่เป็นไรมันเป็นมุกตลกหน่อย
ตั้งแต่เราเล่นเล่นแบบนี้มาเรายังไม่เคยช่วยใครเลยนะนะ
วันนี้เขาจะไม่ล้มนะ
ไม่ล้มเลย
วงเล็บในรอบเดียวนะโอ้ย
เขาจะไม่ใช้สายจุก
เฮ้ยทำไมมันขึ้นบันไดช้าตอนจะหนีวะ
เขาจะหนี เฮ้ย เหมือนเขาเห็นหน้าคุณ
เฮ้ยทำไมมันขึ้นบันไดช้าจังวะ
ไม่รู้ แต่ที่รู้ๆกูแอบอยู่ อ้าย มันมาแล้ว
ทีขึ้นบันไดเล่นไม่ขึ้นไวไว
<laughs> เขามีวิธีการเล่นแบบใหม่แล้วเตอ ไม่ต้องช่วยคนอื่น
เองก็ไม่ได้คะแนน
เออ ช่างมัน เดี๋ยวเขาค่อยหา เวลาออกไปช่วย เฮ้ย เดี๋ยว
โอ้ช่วยฉัน
หือ
มันตั้งชื่ออย่างนี้นะแค่ตั้งเป็นตัวบี
ช่วยฉันด้วย ฉันไม่น่าเป็นคนดีเลยอ่ะ
ชัวร์บอก
ทำไม เขาเป็นคนดีจัง
เองไม่ช่วย
เขาชอบว่าวตัวเองมากเลยที่มันอยู่ด้านบนหัวเนี่ย ฮูมีเทพเจ้ามาช่วยเขาแล้ว อ้าว ก็ไปไหน ถ้าชิยังไม่มาช่วยหนูโอเคไปละ ใครช่วยชุบฉันวะ ลินตาย ใครอะ
ไม่ ลินอ่ะมันตั้งชื่อ R I N มันก็เลยแปลเป็นภาษาไทยเพราะเกมมันขึ้นไง
โอ้โห
จุกขั้นเทพ อืมอืม
ตอนนี้เขากำลังวิ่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 ง เขาจะเป็นโซนิกแล้วอะ
วิ่งแบบพี่ตูน
ไม่เขาจะเป็นโซนิก
fast to slow เอ้ยเอ้ยกินโคลาแล้วดี
เอ็งจำได้ไหมโดนัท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  ในเรื่องเลยนะ ที่มันเกี่ยวกับโดนัทอะ
อ่าวันพีซ
ไม่ใช่ ไม่ใช่วันพีซไม่ใช่ดาบพิฆาตอสูร โซนิกอะโซนิกอะเออ
ฮะอะไรวะ
เจ้าพ่อโดนัทไง
อ๋อ
<laughs>
ขำตะเลิดเปิดเปิง
ถ้าใครยังไม่ได้ดูนะ ไปดูเลยโซนิกสนุกมาก
สนุกมาก แล้วพวกเราเผลอ spoil ไปหนึ่งช็อตนะรู้ไหม
<laughs> เราดูใน Netflix เนาะ
โอ้โหขำหน้ามึงจริงๆเลยเนี่ยหน้าเจ๊อัดเนี่ย
ทำไม
หน้าเจ๊โดนปูอัดอัดอ่ะ
เขาเรียกว่าคนหน้าบานแบบสวยๆแบบเหมือนดอกไม้เบิกบานอะ
นิว
แล้วอะ คนทำคลิปเหนื่อยกว่า
ไม่สิเดี๋ยวถ่ายโอนนานนี่หว่า
เออใช่
ถ่ายโอนคลิปนานเกิน
ตืดดือตืดดือ
ด้านให้ทีมอัพ do it whatever it take to survive
เราต้องรอดชีวิตให้ได้ หนี
เอ็งเอ็งอย่าเผลอทำให้ความเร็วการวิ่งของเอ็งหายนะ
เกมนี้เราต้องวิ่งแล้วก็กระโดด เออ
อืมใช่กระโดดมันจะทำให้ไวขึ้นส่วนการย่องั้นเหรอ มันทำให้ช้าลงยกเว้นมันจะสไลด์
ก็อยากไปเล่นเกมฟ็อกไอแมปฟ็อกนั่นอะแมปกบนั่น
อ๋อไอคลิปเองลบนั่นนะนะ
ใช่ เดี๋ยวคลิปนี้จบแล้วค่อยไปเล่นนะ
อืมดองคลิปเอาไว้
ดองคลิปแล้วคนตัดก็จะเหนื่อย
ไม่เป็นไรอะอยากตัด ตัดให้เหลือยี่สิบกว่าวิ
เกิน
แบบตัดเอาไว้แค่ช่วงเปิดอะ
เขาไม่เห็น เขาไม่เห็นจะเห็นไอ้มีมเลยอะ
รีบไลน์เกล
มีมมันอยู่ไหนนะ วนอยู่ตั้งนานแล้วเนี่ย ไม่เห็นมีมเลย มันมาแล้ว มันมาแล้ว มันมาแล้ว
เออลุงหน้าเว้น
เฮ้ยลุงแว่นเหรอ ไหนวะ
เอ็งเมื่อกี้เขาเท่เลยอะวิ่งผ่านเน็กบอทไปเลยอะแต่วิ่งผ่านมันทะลุ
โอ้โห
ถ้าจะทำอย่างนั้นต้องมีความเร็วเยอะนะเฮ้ย
เขามาช่วยเองแล้ว
เจ๊ทำโดนัทให้ผมกินหน่อย
ไม่ ช่วยละ
โอ้ชิ
เย่ได้รับตังค์ยี่สิบแล้ว <laughs> ลุงแว่น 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 เฮ้ยเขา เขาผ่านหน้าลุงแว่นมาได้ด้วย
ไม่มันเป็นเพราะกระจูกไอ้
ลุงแว่นตามเขาอยู่ ช่วยเขาด้วย เขาจุกมาให้เองแล้วอะ
มันไม่ใช่ลุงเว้น
เอ้า เอ้าไม่ใช่ลุงแว่นเหรอที่ตามมานะ
เออมันคือหนุ่มร้องเพลง
ไอ้นี่ไงเจอลุงแว่นแล้ว อืมเขามีวิธีการจุกและเข้าร้าน
เข้าร้านแล้วก็รีบแอบให้ไว
อุ้ยมันเข้ามันมาแล้วมันมาแล้ว
โอ้ย
มันมาแล้วมันมาแล้ว <laughs> เขาจะจุก เอ้า
กระโดดลงด้วยเซ็ตหยอ
ไม่นะ ไม่นะ เฮ้ยทำไมตะกี้นี้เขาอ้าว มาช่วยเจด้วย
ช่วยกูก่อนกูล้มก่อนเนี่ยกูจะตาย
<laughs> เฮ้ย พี่ตรงพี่สาวตรงนั้นช่วยเจ้หน่อยได้ไหม ตืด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  ช่วยตัวด้วย
อ่า say hi
ช่วยด้วย ไม่ช่วยเลยอ่ะ เอ เอฟ เค ใช่ไหมเนี่ย นี่
มาแล้ว หนึ่งลาว
แมปอะไรอ่ะ
กับการตาย
โอ้ยนี่เป็นเวลาสิบเจ็ดนาที
แมปเดิมเว้ย
รู้แล้วว่าแมปเดิม ตื้อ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 
หวังว่าจะจะเจอมีมามังอัสน่าจะได้ตัดอมังอัสเข้าไป
อืมมองโสเฮ้ยจะบอกแผนการตัดไปทำไมล่ะ
ไม่เป็นไรอ่ะ
พี่เขาเครื่องเยอะเหมือนกันนะเนี่ย
เผื่อเจอจะได้ใส่ไง
มันด่านอะไร ต้องหนีอีกแล้ว นี
ดีดีที่ไม่ใช่รอบไฟดับอ่ะ
่
อ้าว ซี ซี เอ็ม อี
อ้าวเขาโดนได้ไงอ่ะ
เอ็ม อี อยู่ตรงจุดเกิดไอ้นี่หรือเปล่า
เออน่าจะใช่มั้ง
เฮ้ยเดี๋ยว มันตัวเดียวกันสองตัว
โอ้โห โคตรได้อะตัดมาดูเลย
เฮ้ยเมื่อกี้วิ่งผ่านไปเลยอ่ะ
เอาไอ้หน้ามีมนั่นน้อย
เขาว่าเขาช่วยใครไม่ได้ตอนนี้
โอ้ยมีคนช่วยเขาด้วยขอบคุณค่ะ
แล้วไม่ใช่เจอคนแต่งหัวโล้นเหมือนเอ้ยเขาเจอคนแต่งหัวโล้นเหมือนเองแค่มีจาน้ำมนต์
ช่วยเขาด้วย
เนี่ยก็เจอคนแต่งหัวโล้นเหมือนเองด้วย
ไม่มันไม่ใช่หัวโล้นที่แท้จริง ก็เย้ขอบคุณขอบคุณที่ช่วย
เฮ้ยตอนนี้คนทั้งแมปไม่ล้ม
เฮ้ยเขาเห็นมันแล้วมันอยู่ตรงนั้น ไปแล้ว เออ อ้าวถูก ถูกลงแล้ว
อะจืบ
จุดจุดจุดถูกลงแล้วชื่อคนอะ
ไม่รู้สิ
เฮ้ยนี่มันเป็นตึกแล้วเนี่ย มันมาแล้ว มันมาแล้ว สมัยเก่าอะเนี่ย
แม่ง
ฮะ
เขาวิ่งโคตรผิวอ่ะเมื่อตะกี้
จ้ะ มันมีคนกำลังร่วมร่างกันอยู่ รู้ชะตาชีวิต
ร่วมทางกันอยู่
<laughs> รู้ชะตาชีวิตอะครับ
ยาวอีกแล้ว
ช่วยด้วย
ละทีมอีกแล้ว
ช่วยด้วย
กี่คนวะน่ะ
ช่วยด้วย ช่วยด้วย
นี่แค่หน้าคนสอง
ช่วยด้วย
เอ้ยไม่ใช่ดิ นี่แค่หน้าคนคนเดียวถูกก๊อปปี้มาสองอันนี่ตายกันหมดเลย
ช่วยด้วย ช่วยด้วย
ปึ๊บปั๊บปั๊บแป๊บปั๊บปั๊บ
มาช่วยเจ๊ด้วย
ปึ๊บปั๊บ แล้วจะ
จะเอาไปไว้ไหนแล้วนะมันไม่ขึ้นมาหรอก ช่วยเจ๊หน่อยจ้ะ อ้าว
จุกโคตรผิวอ่ะเออ
มันมาเหรอ
ไปชุบเบคอนผ้าคลุมเขียวก่อน
เฮ้ยมันมันขึ้นมาได้แล้ว
โอ้ชิ
มันขึ้นมาได้กูลงไปแล้วกูไปแล้วไปอยู่แล้ว อ้าวเจออีกตัวหนึ่ง
อ้าวเรียบร้อย
เฮ้ย วิ่งผ่านมีมว่ะ เตอร์เขาวิ่งผ่าน
ขึ้นชั้นบน
ตายแล้ว
ขึ้นชั้นบนแล้ว
เขาตายแล้วอ่ะ ผู้สาววิ่งผ่านมีมแล้วเนี่ย ถ้าตายนี่จบเขาว่าเขาจบคลิปแล้ว
วิ่งผ่านมีมแล้วก็ล้มใช่ไหม
อืม
อันนั้นไม่เรียกวิ่งผ่าน แบบปกตินะอันนั้นวิ่งผ่าน hitbox ตายเลย
ไม่ใช่อ่ะเขาวิ่งผ่านแล้วตอนแรกมันไม่ตายแล้วอยู่ดีๆก็ตาย
เย้ ไม่ล้มสักครั้ง
จบเกมแล้วเหรอ
เฮงเขาไม่ล้มสักครั้งเลย
จบเกมแล้วเหรอ
เออ
โอเคค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้นะคะถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
นี่ไม่ดาวเลย
subscribe ให้น้องเนยด้วยนะคะบ๊ายบายโอ้ยยี่สิบเอ็ดนาทีแล้วบ๊ายบาย
เอาอีก